ซ้อมอยู่ที่
หมูปิ้งครับ
อืมที่พระรามเจ็ดเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีราชสีห์พี่สันโต๊ดน้องๆในค่าย
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสองได้
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหก
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
เออแล้ววันนี้เราเจอเพชรศิลาเคยเจอกันมาไฟต์หนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นโอ้โหสองปีแล้วเหรอ
น่าจะ
อืมแล้ววันนั้นเราเป็นไง
ก็ แพ้ครับ
แพ้เข้ามาอืมแล้วไฟต์นี้ ได้กลับมาเจอกันใหม่เนอะอืมเขาเป็นมวยอะไรจำได้ปะ
ฝีมือครับเตะซ้าย
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็บังซ้ายครับ
ก็คือไปเรื่อยตามสไตล์เราเนาะอืมแล้วอย่างไฟต์นี้เรามีอะไรมา ที่แบบเสริมขึ้นมาไหมอาวุธ
สอง
อ๋อมีสองเสริมขึ้นมาแล้วไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
สี่กิโลได้
อืมแล้วอย่างล่าสุดนี่เราก็ต่อยไว้ที่นี่เนาะวันนั้นเป็นไง
แพ้พี่ชัยโยครับ
แพ้อ๋อแพ้ชัยโยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบสี่ครับ
เรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
อืม
สบายสบายนะทำได้อยู่แล้วอืมเราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ร้อยได้
ร้อยกว่านะอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝากแฟนมวยทั่วประเทศครับวันนี้ช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนครับผมขอบคุณครับ
คราวที่แล้วชกเท่าไหร่นะร้อยสิบเหรอ คราวนี้ร้อยสิบสี่อ้าวไม่ใหญ่เหรอ
ไม่ครับน้ำผมว่าเวทผมมากกว่า
แล้วตอนคืนถ้าเอาให้แบบสวยๆเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสิบเนี่ย
ร้อยสิบสี่เหรอ
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบแต่วันนี้ร้อยสิบสี่เลย ก็ใหญ่ไป
ไม่ครับพอดีว่า เพราะว่าผมต่อยเวทนี้
อือฮึแต่ถ้าให้สวยตอนคืนร้อยสิบดีกว่านี่เหรอ อืมชนะมาตลอดเพิ่งมาสะดุดกับพี่ชัยโย ชนะมากี่ไฟต์ก่อนหน้านี้
ก็ ชนะ เพชรทวีโชคเพราะว่าก่อนหน้านั้นคู่ชกโดนไล่ลงครับ
อือฮึ